อ่ะคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็หลังจากที่เรา เค วาย ซี แล้วนะครับ เราก็จะได้บัญชีหลักตรงนี้มานะครับ สีเขียวๆใช่ไหมครับตรงไลฟ์ตรงนี้นะครับ เอ่อก็เลขบัญชี สองแปดศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ทีนี้บัญชีนี้จะเป็นบัญชีหลักของเรานะครับ ส่วนบัญชีข้างบนจะเป็นบัญชี Copytrade นะครับ ซึ่งแอดเนี่ยเออสร้างขึ้นมานะครับ จริงๆเราสามารถสร้างได้นะครับ โดยกดที่ด้านล่างล่างสุดเลยที่เขียนว่าบัญชีจริงใหม่เนี่ยเห็นไหมครับนะครับ กดเข้าไป นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับแพลตฟอร์ม ตรงนี้ก็จะกลายเป็น Copytrade นะ เราจะสร้างพอร์ต Copytrade ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะกดอันที่สามนะครับ เป็น Swap Free เอส ที พี นะครับ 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 แล้วก็ ตรงนี้ก็เลือก ยู เอส ยู เอส ดี ถูกแล้วสกุลเงินนะครับ ตรงนี้เราอาจจะ พิมพ์ว่า Copytrade อะไรเนี่ยครับ Copy นะครับ พอร์ต Copy นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกนะครับ แล้วกดส่งนะครับ กดส่งด้านล่างเนี้ยนะฮะ พอกดส่งปั๊บเนี่ย คุณจะได้บัญชีนี้มา ซึ่งใช้เวลาประมวลผลอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว ตัวแอปเนี่ยก็จะแจ้งว่าเปิดบัญชีละนะครับ นะครับ ซึ่งเหมือนประมาณว่าเราขอสักประมาณสักห้านาทีแล้วเขาจะเขาจะเปิดบัญชีให้ ซึ่งจะได้เลขบัญชีนี้มาเนี่ยครับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งศูนย์ เนี่ยบัญชีแบบเนี้ยมา เราก็กดเข้าไปนะครับ แบบเนี้ย บัญชีเนี้ยก็จะเป็น Copytrade ละ เราสังเกตด้านบนนะครับ ด้านบนซ้ายมันจะเขียนว่า Copy Trading นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยาก เอ่อ เปลี่ยนเป็นบัญชีหลัก เราก็มาจิ้มที่บัญชีหลัก อ่า ก็จะเปลี่ยนบัญชีหลักแบบนี้นะครับ อ่ะ อันเนี้ยไม่ยากนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะ อันนี้เป็นเบื้องต้นก่อน ทีนี้เนี่ย เอ่อ เดี๋ยวจะมาสอนฝากเงินด้วยอีกอันหนึ่งนะครับ ให้เรากดไปที่ฝากเงินตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดของใครเป็นภาษาอังกฤษดูยากนะครับ มาที่ขวาบนนะครับ กดที่ เอ่อ ข้างๆรูปหูฟังนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นหกเหลี่ยมตรงเนี้ยนะ มันเป็น setting นะ คุณสามารถมาตั้งค่าภาษาไทยตรงนี้ได้นะครับ ถ้าใครสะดวกภาษาอังกฤษก็ เอ่อ English อ่า ยู เอส ไปนะครับ นะครับ นี่ภาษาไทยก็จะคุ้นหูคุ้นตานิดหนึ่งนะครับ อ่า ทีนี้มากดฝากครับ ไปที่คำว่าสินทรัพย์นะครับ กดคำว่าฝาก ฝากเงินนะครับ ฝากเงินเนี่ยก็จะมีสองรูปแบบนะครับ จะฝากเงินบาทก็ได้ เอ่อ จะฝากเงินผ่านบัญชีก็ได้ หรือจะฝาก เอ่อ USDT ก็ได้ แต่คิดว่ากลุ่มเราก็คงเป็น USDT ซึ่งง่ายที่สุดละนะครับ นะ ขั้นต่ำคือ ห้าสิบ เหรียญนะครับ เราก็ฝากสัก ห้าร้อย สมมุตินะครับ เราจะมาเปิดพอร์ต ห้าร้อย นะครับ ก็กดดำเนินการนะครับ อ่า เมื่อกดดำเนินการเสร็จปั๊บเนี่ย เอ่อ เขาก็ประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ ข้างบนตรงเนี้ย ที่คำว่าวิธีการชำระเงินให้เรากดเข้าไปครั้งหนึ่ง เรากดเข้าไปเขาจะมีให้เลือกนะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี USDT นะครับ อ่า ที อาร์ ซี ที อาร์ ซี ยี่สิบ เนี่ย แล้วก็มีฝากจากบิตอะไรเงี้ย สารพัดเลย แล้วแต่คนฝากเลยนะครับ USDC ยังมีเลยนะครับ แต่แอดแนะนำนะครับ ไหนๆพวกเราก็อยู่ฝั่งคริปโตแล้ว เราก็แค่ย้ายเงินจากคริปโตนะครับ มาที่ทองนะครับ ก็เป็น USDT TRC ยี่สิบ ก็ได้นะครับ หรือ บี อี พี ยี่สิบ เมื่อกี้ก็ได้ของฝั่ง Binance Smart Chain ก็ได้ ที่เหลือคือเราแค่ copy address เนี้ยนะครับเขาก็จะให้ gen address เนี่ยของเราเนี่ยขึ้นมาของพอร์ตเราเนี่ยขึ้นมานะครับ พอเรากด copy ปั๊บเนี่ย เราก็ไปที่เอ่อ Bitget หรือไปที่ Binance หรือไปที่แอปอะไรก็ได้ที่เป็นฝั่งของ Crypto USDT ก็แค่มาสร้าง wallet ในการถอนตรงนี้นะครับนี่อย่างของแอดเนี่ยก็จะถอนเป็นอันนี้เห็นไหมครับ แล้วก็กดถอน เมื่อกี้เรากรอกไว้ห้าร้อยถูกไหม เราก็เวลาเรากดถอนเราก็เออเป็นสักห้าร้อยหนึ่งแล้วกัน อะไรเงี้ยพอค่าธรรมเนียมมันหนึ่งเหรียญถูกต้องไหมครับ มันก็จะส่งไปปลายทางห้าร้อยอะไรเงี้ย ก็หลังจากนั้นก็มากดชำระเงินทันทีเนี่ยด้านล่างเนี่ยอ่ะนะครับนะแล้วก็กดออกไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเออเงินก็จะมาอยู่บัญชีหลักตรงเนี้ยนะครับ